แทนแทน แทนแท
โอ้มีหมูย่าง
น หนึ่งสอง
หมูหัน Happy birthday to you Happy
Day Happy birthday
birthday to you
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
หมูย่างด้วย
ใช่โจ
หมูหัน หมูหัน หมูหัน
เจ้าภาพเลี้ยง
เก่งซีร้านอะไรนะ เก่งซีฟู้ด
เก่งซีฟู้ด
เอาชิมเลย
มาเร็วเร็วมาเร็วปีนี้
ตัวนี้กี่ตังค์เนี่ย
เองกลัวมันไม่กรอบ
กรอบกรอบใช้ได้อร่อย
กูบอกว่าถ้ากรอบอะมันก็น่ากินแต่ถ้ามันไม่กรอบไม่น่ากิน
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ได้มันก็โอเคนะตัวนะ
มาจ้าข้าวก็มีหลังบ้าน
ยังกรอบอยู่
เอาเอาเอาล้างออกก่อนเหรอ
กรอบอร่อยมาก กรอบกรอบกรอบเลย
เลี้ยงอะไรวะเจ้าภาพกินก่อนเลยคนแรก อือหือ
เป็นไง
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เก่งซีฟู้ดสำเหร่
น้ำจิ้มเขาใช้ได้นะ
อืม อยู่สำเหร่นะ ร้านเนี่ย
เจ้าของก็หัวนะ
เจ้าของก็แต่กี้เจ้าของใช่ไหม
ใจเย็น อืม
อืม
มาลูกนั่งนั่ง เจ้าภาพค่ะครบรอบสิบสี่ปีเลี้ยงหมูหมูอะไร
เลี้ยงหมูหัน หมูหัน หมูหัน ร้านเก่งซีฟู้ดสำเหร่นะจ้า โอเค
เลี้ยงใครบ้างเลี้ยงทุกคนในบ้านเลยนะ
<laughs> กินดีกว่า คนถ่ายไม่เอาละ กินแล้ว
โอ้โห แต่จริงๆเขาอร่อยของเขาอร่อยอยู่นะ
อร่อยนะใช้ได้เลย
ต้องจองเหรอโทรศัพท์
อืม
โทรสั่งก่อนสองชั่วโมง
โลสั่งสองชั่วโมง อยู่สำเหร่ไม่ไกลด้วย น้ำจิ้มก็อร่อยด้วย
จะได้ไหม ถ้าจะ
อร่อย อร่อย
ขอดู
เก่งซีฟู้ดสำเหร่
Feedback ลูกค้า
อืม อันนี้โอเคเลย
เขาก็ถามอยู่ว่า
ที่บอกว่าไม่มีกระดูกนะ
มีไลน์กับเขาเหรอ
ไม่มีกระดูกจริงกินได้เลย
เดี๋ยวส่งให้เขาดูในเฟซบุ๊กเขา
อร่อย อร่อย ดูดิ จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยจริง
เขาบอกมันจะเหลือแต่กระดูกบางส่วนเท่านั้นเองที่มันจะ
อืม เขาลอกกระดูกออกส่วนใหญ่
ดูสันหลังเนาะ
เจ้าภาพอยู่นู่น เจ้าภาพ เจ้าภาพแสดง <laughs> เจ้าภาพหมูหัน
แดกไปแดกไปหมดเลย
<laughs> เจ้าภาพหมูหัน
ไม่ชอบเยอะนะ
ตัวนี้
เออมันอยากกินเนาะ
ไม่ได้ไปเลย ทำไม่เห็นกินอ่ะอยากกินทำไมไม่กินอ่ะเนี่ย
นี่ไงเขากินกันเยอะอยู่แล้ว
นี่ไง กินไปเยอะอยู่ <laughs> จะหมดแล้วเนี่ย
อย่ามันเออว่ะตรงนี้มันก็เด็ดนะมันน่ากินกินง่ายนะเนี่ย
อือหือ ใช่ เขาเลาะง่ายเลย เพราะว่ามันมีแต่เนื้อเลย
อืม
เนี่ยแล้วเวลาไปหั่นก็ง่ายเรา
ใช่
อืม
แล้วก็โอ้โหมันเราสับกระเด็นกระดอนกระเด็นไปหมด
เขาบอกเอา
ผ่าน
เอาไปกินบ้านมันกินง่ายเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ ขายดีว่ะ